พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่โดนใจใครหลายๆคนเลยล่ะครับสำหรับสับปะรดและที่นี่ก็คือไร่สับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียของลุงเฉลียวเกษตรกรวัย70กว่าที่ยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำไร่ไม่เคยหยุดจะหยุดได้ยังไงล่ะครับก็ผลผลิตมันดีซะขนาดนี้
เฉลียวอยู่เย็น178หมู่5บ้านสำโรงตำบลสามกระถายอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สับปะรดอันนี้มันกี่วันแล้วเนี่ย
50 วัน
50 วันเอาอะไรมาใช้บ้าง
ใช้3ต้นนี่เลย
ใช้ทั้ง3ตัวเลยช้างสยามช้างนาคช้างทองเป็นยังไง
ใช่ นะ
มันดีขึ้นไหม
ก็เนี่ยดูดีไม่ดีไม่รู้แต่มันออกอย่างเงี้ย
ปกติเมื่อก่อนสับปะรดมันออกอย่างนี้ไหมก่อนที่จะใช้ช้างสยามอ่ะ
มัน ก็ออกแต่ไม่ออกไม่หมด
อ๋อมันออกไม่หมด
แต่นี่มาออกหมดออกโอ้ยออกมากมาย
อ๋อมันออกแน่นกว่า
แน่นฟ้า
มันเยอะกว่าถูกไหมปกติสับปะรดเนี่ยเวลาปลูกเนี่ยมันจะออกทุกต้นไหม
ไม่ทุกต้น
เหรอ
ถ้า10,000ก็จะออกอยู่ประมาณ 8,000 แค่นั้นแหละ
สมมติ10ต้นออกอยู่สัก8ต้นถูกไหม100ต้นออกอยู่สัก80ต้น
80 ต้น
อะไรประมาณอย่างนี้ แล้วอย่างนี้ล่ะ
อย่างนี้ออกถึง90นะเนี่ยที่เห็นเนี่ย
90%
พอเดินมองไป10 ต้นมันก็ออกหมดไปอีก 10 ต้นมันจะเว้นไว้ต้นแค่ต้น2
โอ้
ต้นเองก็ไม่คิดว่ามันจะออกพันนี้ <laughs> ก็ไม่คิดเลยแต่มันออกเห็นแล้วก็ภูมิใจเหมือนกันเนี่ยลุงก็ไม่เคยเห็นสวยพันนี้เลยก็พึ่งนี่แหละ
เหรอ
ปลูกมาโอ้โหหลายสิบหลายปีหลายสมัยแล้ว
เดี๋ยวนะ ทำสับปะรดมากี่ปีแล้วครับ
นี่ โอ้โห
โอ้
ตั้งแต่อายุ20ตอนนี้อายุลุง70แล้วว่ะ
50 ปี
50 ปีแล้ว
50 กว่าปีไม่เคยเห็นสับปะรดสวยอย่างนี้เลย
ลืมตาอ้าปากได้ก็มองโอ้โห มาทุกวันเลยนะเนี่ยมาต้องมาดูทุกวันเลยว่า
<laughs> เอ้ามันชื่นใจเนาะ
<laughs> ชื่นใจเพราะมาเห็นโอ้โหแล้ว
ผมชอบคำหนึ่งเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้เลย
ใช่ใช่ตอนนี้มันลืมตาอ้าปากได้
จริงไหม แล้วสับปะรดเราปลูกกี่ไร่ครับเนี่ย
มัน3 ไร่
3 ไร่
ก็ 3 ไร่ตรงนี้
กี่ต้นทั้งหมดกี่ต้น
ประมาณ 22,000
20,000 กว่าต้นเก็บทีนึงเนี่ยได้เยอะไหมครับเมื่อก่อนนี้เอาเมื่อก่อนนี้
ประมาณ22 ตัน
แล้วณตอนนี้ที่ดูเนี่ยถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยคิดว่าจะได้สักกี่ตัน
ก็กะว่า30 ตันไม่ขาดนะกะว่าได้30 ตันนะ
จาก22 ตันเป็น30 ตัน
ก็เห็นกันอยู่ว่านี่ขนาด50วันการที่จะได้30ตันมันไม่เกินจริงอยู่แล้วล่ะครับเพราะลูกสวยสมบูรณ์ออกดกเต็มไร่แถมใบก็ยังตั้งตรงแข็งแรงอันนี้ก็ต้องบอกว่าคุณภาพล้วนๆล่ะครับ
เมื่อก่อนใบมันเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่มันก็จะเหี่ยวจะใบจะห่อ
มันไม่กลางอย่างนี้
นี่ไอ้สับปะรดมันไม่สมบูรณ์นะมันจะ
อ๋อใบมันจะอย่างนี้
นี่ใบมันจะเหี่ยวอย่างนี้นะ
อ๋อใบมันจะเหี่ยวอย่างนี้
เนี่ย จะเหี่ยวแห้งแบบนี้
อ๋อมันจะอย่างนี้
เนี่ย มันไม่สมบูรณ์
เฮ้ยใบมันคนละเรื่องกันเลย
คนละเรื่องเลยเนี่ย ลงไม่ออกอย่างนี้เกษตรขาดทุนแน่แต่ทีเนี้ย พอเรารู้หลักแล้วว่าช้างสยามนี่ลงทุนแค่3 กระปุกก็ฉีดไปได้ตั้งเยอะแยะ
แล้วมันออกอย่างนี้
ออกอย่างนี้ก็มองว่า ประหยัดต้นทุนไปตั้งเยอะนะ
ไอ้ปุ๋ยกระสอบเนี่ยลดลงบ้างไหม
โอ้โหลองนั้น
ฮะ
เนี่ยต้องใส่ถึง20 กระสอบแล้วสับปะรด 20,000
เมื่อก่อนเนี่ยเหรอ20กระสอบ
เหมือนสับปะรด10,000นั่นก็ต้อง10 ลูก
10,000 10 ลูก
20,000ก็ต้อง20 ลูก
อันนี้ละ20,000 กว่า
20,000 กว่า
ก็ 20กว่ากระสอบถูกไหมแล้วตอนนี้อ่ะ
ก็ใส่ไปครั้งละ5 ลูกเอง5 กระสอบ
5 กระสอบตอนนี้ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน
ไม่เยอะแล้ว
ไม่เยอะแล้วเมื่อก่อน
มาใช้ช้างสยามนี่ไม่เยอะแล้วนี่คอยดูที่ฉีดชุดหลังนี่ถ้าลองลูกโตอีกก็โอเคเลยเนี่ย
โอเคเลยใช่ไหม
โอเคเลยเนี่ย
อยากรู้กันใช่ไหมล่ะครับ ว่าจะโอเคหรือเปล่า เราก็รอจน2 เดือนกว่าผ่านไป ก็ได้เรื่องเลยล่ะครับ เพราะคุณกิติกลับมาติดตามผลงานกันอีกครั้ง ดูกันให้ชัดๆ ว่าสับปะรดเมื่อวันนั้นมันต่างกับวันนี้แค่ไหน
2 เดือนกว่าแล้วมันขึ้นมาขนาดโอ้โหใหญ่มากนะ
ใหญ่
และไอ้2 เดือนกว่าที่ผ่านมาเจอพวกแมลงเจออะไรยังไงบ้างไหม
ไม่มีเลยเนี่ย
ฉีดยาฆ่าแมลงไหม
ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ต้องฉีดเลย
แมลงก็ไม่เจอ
ไม่มี
ไม่มีเลย
<laughs> ไม่มีเลย
แล้วมันขึ้นแน่นกว่าเดิมไหม
มันโตกว่าเดิม
ไอ้ตอนแรกที่ผมมาลูกมันยังเล็กอยู่เลยเนาะนี่2 เดือนกว่ามันขนาดนี้พอใจไหม
โอ้ย พอใจไม่รู้จะพอใจยังไงเลยแล้วก็เหนื่อยน้อยด้วย
เหนื่อยน้อยลงด้วย
เหนื่อยน้อยด้วย เห็นสับปะรดมันลูกโตออกดีสวยงามวันนี้แล้วก็เหนื่อยน้อยหน่อยตั้งแต่ใช้ช้างสยามนี่โอ้โห
มันผิดหูผิดตาเลยเนาะ
ใครๆก็ว่าลุงทำไมทำสับปะรดลูกโตบอกว่าช้างสยามมาสิ
อ๋อ
โอ้ช้างสยามเขาช่วยให้ลูกโตไงเราบอกเอามั่งสิใช้มั่งเลย บอกของไม่แพง 1,500 เอง
1,500 เอง นี่คือแบบไม่มีสารพิษเลยนะ
ไม่มี
ปลอดโอ้โหแล้วลูกมันใหญ่มากอะ
ข้างไหนใหญ่กว่านี้อีก
ฮะ
ข้างไหนใหญ่อย่างนี้อีก
ใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่นี่
ไปดูได้ไหม
ได้เลยไป
ไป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 
ก็ต้องตามไปดูล่ะครับ เพราะลุงเฉลียวเอง แกก็ภูมิใจนำเสนอแบบสุดๆ ก็อย่างว่าล่ะครับ คนมีดีให้อวด เขาก็ต้องอวดของดีเป็นธรรมดาล่ะครับ
แน่นหมดเลยนะ
แน่นเลยแน่นเลย
เบลเลอร์เบล่าเลยอะ
ลูกใหญ่ทั้งนั้นเลย3 โลนั้นเนี่ย
ปกติอะลูกมันใหญ่ขนาดนี้ไหม
ไม่ถึงนี่
ไม่ถึงขนาดนี้เหรอ
แค่2 กิโล <laughs> ตั้งฉีดช้างสยามนี่มันโตหมดเลยเนี่ยโตเท่ากันหมดเลยเนี่ยหาลูกเล็กมีไหมไม่มีลูกเล็ก
ใช่แล้วมันโตแบบสม่ำเสมอเนาะโตเท่ากันหมดเลยมันไม่มีเล็กไม่มีใหญ่เลยเนาะมันใหญ่เหมือนกันหมดเลยนะ
แล้วต้นมันก็งามนะเนี่ย มันก็งามไปด้วยเลยเนี่ย
ใบมันงามกว่าทุกครั้งเลยเนาะโหแล้วใช้ไปเยอะไหม
ชุดเดียวก็ใช้ไม่หมดนะเอาไปฉีดพริกอีก
อ๋อชุดเดียวใช้ไม่หมดด้วย
ไม่หมดนะมันประหยัดนะ
อ๋อมันประหยัดต้องบอกงี้ว่ามันไม่ผิดหวังจริงๆเนาะ
มันประหยัด ไม่ผิดหวังนะลงทุนน้อย
ลงทุนน้อยใช่
<laughs> ลงทุนน้อย
เมื่อก่อนนี้มันลงทุนเยอะเนาะ
มันต้องเอาปุ๋ยมาใส่กาบมั่งฉีดหัวมั่งอะไรนี่ฉีดช้างสยาม2 ครั้งฉีดตอนลูกแดงๆแล้วก็มาฉีดลูกโตหน่อย
จบเลย ถูกป่ะแล้วลูกมันโอ้โหอลังการมากเลยนะ
แทบนี้ไปดูได้ว่าไร่ไข่ใหญ่วันนี้ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
คือแหวกยังไงก็เจอ
แวกตรงไหนก็เจอ
ถูกไหม
เดินหักไม่รู้จักหมดนั่นเนี่ย
เดินหักไม่รู้จะหมดแล้ว
ถึงว่าปลูกไม่มากแต่ว่าผลผลิตมันเยอะ
เขาบอกว่าพื้นที่อ่ะมันไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ถูกไหมพื้นที่เรา
3 ไร่
3 ไร่พื้นที่3 ไร่แต่ผลผลิตมันเยอะเต็มเต็มอย่างนี้เลย
ภูมิใจเลยเนี่ย
อยากให้ดูว่ามันใหญ่แค่ไหนเห็นลูกขนาดนี้ไหม มันเทียบไม่ได้เดี๋ยวผมเอาเข็มขัดผมลองดูเดี๋ยวเอาเข็มขัดวัดให้ดูเลย เดี๋ยวดูนะนี่จากหัวมันนะนี่จากปลายนะ นี่เอาไปถึงโคนต้นนะ นี่วัดขึ้นมานี่คือความยาวนะ เดี๋ยวผมวัดรอบนะ คือไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เห็นแต่ว่าเอาเข็มขัดผมเลยแล้วกันนี่ ลูกมันวงขนาดนี้อ่ะแล้ว มันยาวอ่ะมันใหญ่มากอ่ะ
ก็วัดกันให้เห็นเห็นไปเลยสิครับ ว่าใหญ่จริงไม่มีหลอกตา ลูกเล็กสเปคไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์อยู่ในไร่ลุงเฉลียวหรอกครับพี่น้อง
ผลผลิตที่เราได้คือแบบโอ้มันดูแล้วมันชื่นใจเนาะ
ดูสิไม่มีลูกเล็กเลยเนี่ยดูดิดูลูกใหญ่หมดเลยถ้าฉีดอย่างอื่นนะมีลูกเล็กมั่งต้องฉีด
โอ้โห ใช้ช้างสยามนะ
ช้างสยามตอนนี้กิโลละ13.50 บาทแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยลูกนึงนะมีประมาณ3 โลแล้วเราใช้ช้างสยามไปเนี่ยต้นทุนมันน้อยและเห็นอย่างเงี้ยกำไรไหม
โอ้โห3 เท่าเลยไป
ฮะ กำไร3 เท่าเลยเหรอ
ดีใจพูดไม่ถูกเลยแหละแผงเนี่ยต้อง500 กว่าโลนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
2 แผงตันฟ้าเนี่ย
ถ้าบอกว่าแถวเดียวเนี่ยมี500-600 โลเนี่ยแล้วดูเนี่ยมันเท่าไหร่เนี่ยแล้วกำไรที่บอกมา3 เท่านี่ไม่เกินจริงใช่ไหม
ไม่เกิน <laughs> ไม่เกิน
ไม่เกินจริงใช่ไหมได้แน่ๆคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราได้เงินมาขนาดเนี้ยแล้วต้นทุนมันน้อยมากเงี้ย
ได้แน่ๆน้อยมากเลย
ปลดหนี้ได้เลยนะ
ไม่ได้เป็นหนี้
ไม่เป็นหนี้ด้วย
<laughs> ไม่เป็นหนี้ตอนนี้
ไม่เป็นหนี้แล้ว
ไม่เป็นหนี้เลยทีนี้มีเงินฝากแล้วดีพอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกนะ
คุยไปดีใจไปเนาะใช้ต่อไหมอย่างนี้
โอ้โหมันต้องใช้สิไม่ใช้ไปใช้อะไรเลย
จากใจเกษตรกรผู้ใช้จริงแล้วก็ได้ผลจริงๆคุ้มค่าอย่างครอบคลุมลดต้นทุนผลผลิตเพิ่มแถมยังเติมรายได้ให้มากขึ้นอีกด้วยและนี่ก็คือการยืนยันเป็นมั่นเหมาะของเกษตรกรที่ทำไร่มามากกว่า50 ปีที่มั่นใจว่าใช้ดีแล้วอย่างนี้คนที่นั่งดูอยู่หน้าจอจะรออะไรล่ะครับ
พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม